เขารอบฆ่าเพราะว่าตระกูลสั่งไว้
ตระกูลไหนอะ
อืม ตระกูลสักตระกูลตระกูลมังกรก็ได้ ไม่รู้เลย ทำไมไม่เผยพลัง
พลังจิตตรวจจับ เฮ้ย
มีพลังจิตไหม ว้าวเท่ มีคนสักว่ะ
โอ้โห อะไรอ่ะ
มีขนาดเนี้ยเกินไปปะ
คือใครอ่ะ
เชี่ยรอบสังหารแล้ว
ว้าย
แก๊งเขาตระกูลใครสักตระกูลเพราะพระเอกคือแบบ มีศัตรูเยอะอะ ในความรู้สึก
โอ้โห
เยอะไปเป้า
ใช่ไง
ล้างแค้น
กำลังเขียนอะไรหวังตรงกับพวกนี้เท่า
ทำให้นายหญิงองค์ชายจะตายห่ามั้ง เสียเกียรติพยศ อันนี้ไม่น่าจะใช่รองภูมินะ
ช่วยส่งสัญญาณที่อาจารย์ฟานให้มา ห่างกันแค่นี้โรงเรียนน่าจะมองเห็น
ไหนว่าเป้าหมายคือศิษย์สายตรองฝ่ายนอกแต่นั่นสัญญาณของศิษย์ฝ่ายในชัดๆเร็ว
สิไปไหน
ก่อนที่กองหนุนจะมาฆ่าพวกเขาซะ
ฆ่าพวก
ราชาห้าวงแหวน5 คนจักรพรรดิ6วงแหวน1 คน
เอก
ทักษะที่สี่
ทักษะที่หนึ่ง รบกวนพลังจิต
หรือเป็นเหมือนที่
น้ำปีกนก
หรือเป็นเหมือนที่หนอนเขาพูดว่าแบบบางทีมึงบอกอะไรเยอะไปมันอาจจะแบบเป็นอันตรายกับของมึงอะไรเงี้ย แต่นี่ก็มันไม่ได้เยอะทั้งหมดนะว่าแบบมันมีอะไรตัวดำๆอยู่
ก่อนพูดระดับหนึ่งหน้าไม้วิญญาณนวิถี รองเท้าพุ่งทะยานระดับสองแต่พลังออกไปเต็มที่แล้ว หวังตรง บินขึ้นไปแนวตรง
คุณเฮาพวกนั้นตามทันแล้ว
กางปีกไปแนวขวาง
ทักษะที่สี่สังหารทะยานฟ้า
มึงถ้าจริงๆแล้วอะอันเนี้ย
โอ้โห อ๋อ
ทักษะกระดูกวิญญาณจักรพรรดิแมงป่องโยกเหมัน แดนแข็งนิรันดร์
มึงเราพระเอกแค่10 กว่าเองนะ
เออ
ใช่ปะ10 กว่า20 10 กว่า
เชี่ย
แล้วพวกมึง50
ขนลุก
60 5อะไรยังฆ่าไม่ได้ก็ไม่รู้นะกูไม่รู้จะพูดไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่เป็นกูกูก็ปล่อยไปไม่ได้อย่างเงี้ยน่ากลัวมาก
หวังตงไปเร็ว
พลังของข้าจะไม่พอแล้ว
ไม่รู้
รองเท้าระบายความร้อนแล้ว เดี๋ยวข้าเอง เจ้ารักษาวิญญาณยุทธไว้ บินเอาไว้ก็พอแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรตามต่อไป
ต่อ
มึงอุตสาหะน้องวิริยะถึงเรียนยังเนี่ย
โรงเรียนไกลจังวะ
กองหนุนมาแล้ว โรงเรียนสื่อไหล
อุ้ย
โอ้โห คือทำไมโรงเรียนไม่มีทหารนะทำไมโรง
นั่นสิ อาจจะเป็นฝ่ายในหรือเปล่าเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายในที่เขา
ทักษะที่หก
เอาต้องแล้วก็
พูดไงคนที่เกือบจะได้เข้าฝ่ายในก็เลยมาหรือเปล่า
เปลวสังหารนิลการ
อ๋อ
หวังตง
มึงอย่าได้แม้แต่จะคิดทำอะไรหวังตรงนะ
ตรงนะเออมึง
มึงตายแบบ
ความโรยราในแสงจรัส
ความโรยราในแสงจรัส
สุวรรณวิถี
สุวรรณวิถี
อุ้ย
มันต้องอย่างนี้ละ เชี่ย เกิน
ทักษะแข็งแกร่งนะสร้างเปลวสังหารนิลการได้ด้วย
นั่นสิแต่พระเอกกูจะตายเหมือนกันกับนางเอกเนี่ย อีก2 วันใช้ไม่ได้นะทักษะนี้
ทักษะที่ห้า
แย่แล้วไม่ทันแล้ว
เร็วเลย
ดูสิว่าจะหลบยังไง
สีดำออกมาพระเอกเดี๋ยวนี้ แล้วพระเอกจะออกมาอีกไหม
เออ
ลูกศรทะลวงใจเปลวไฟนิลการ
อาจารย์ ใครสักคนได้ไหม
ทักษะที่สองโล่เสวียนหมิง
เออเจนหมิงนี่ของใครอะ
อ๋อ พี่สวีทอะไรน่ะ
พี่คนที่เจ้าชู้ไหม
สวีทชาย เออมาเออใช่ เจนนาน
คางใช่ไหม ถูกเก่ง
ศิษย์พี่ซานสือ
ใช่เก่งมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนนี้ต้องเจอคนนี้แหละ
ๆมาแล้วมาแล้ว เออ
เนี่ยแหละเจ็ดประหลาดแห่งสื่อแม่งไปเลย
เจมาละ
เออเจมาแล้ว คือในโรงเรียนคือไม่ต้องมีรปภก็คือมีแค่นี้เลย
โอ้โห
แก
เจมาเจก็เอาจบหมดละ
มันเกินมาก
ใครมันบังอาจขนาดนี้
ลูกศิษย์ฝ่ายในมีแค่นี้แล้ว
กล้าโจมตีคนโรงเรียนสื่อไหลเค่อของเรา
ใช่มันคือใครอ่ะ มึงมันน่ากลัวมาก
จริง
มึงไม่จับมาสอบสวนสักคน
สีสันสือ คุ้มครองศิษย์น้องไว้นะไปเป้ยจึงนานๆชื่อขนาบตีซ้ายขวา
กูต้องการรู้ว่าคือใคร
คิดหนีเหรอ ถ้ารอดไปได้ อย่าเรียกข้าว่ามาเสี่ยวเถาปีศาจเปลวเพลิงคลั่ง
<laughs>
เจ๊ก็สวย
เฮ้ย
เจ๊อาจจะรอเวลานี้มานานแล้วหรือเปล่า
เออใช่
เวลาที่จะได้ปล่อยพลังแบบถูกกฎหมายอ่ะ
ที่แบบว่า มึงเออไม่ แล้วทำไม มึงไม่โจมตีพระเอกกูเหมือนมึงโจมตีเจนี่บ้าง <laughs> คือมึงเอาสิ กูก็อยากเห็นอะ งงมากอะ
ไม่แต่นอกเหนือจากนั้นคืออยากรู้ว่าพวกมันเป็นใคร
ถอยไปทางชายป่า
ใช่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 กลัวจะตายก่อนจะกูจะรู้ความจริง
เฮ้ย
อัคคีพยาของฉัน
เฮ้ย
เหมือนพระเอกตอนนั้นที่ ต่อสู้กับคนในนั้นที่เป็นน้ำแข็งอะ
เป่าให้ดับเหรอ
อืม
โหไก่ปิ้ง
ย่างสดมากใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเด็กที่ประกบซ้ายขวาอะไม่เห็นอะไร
เออ
<laughs> กูยังไม่เห็นอะไรนะนอกจากแบบว่าเปลวเพลิงอ่ะ กูอยากรู้คือใครอ่ะอย่าเพิ่งฆ่าให้ตายหมดได้ปะ
ครั้งนี้ไม่เสียวเถาโมโหจริงๆแล้ว จำไว้นะนางฉายาว่าปีศาจเปลวเพลิงคลั่ง
เพลงน้ำแข็งอ่ะผมรู้ใช้ได้ปะ ลูกไฟมรณะฮะกูตั้งชื่อเลย
อืม
เออเจ๊แกอะควรมาจัดการพวกนี้ไม่ใช่ว่านู่น
อืม
EP นั้นอะอะไรก็ไม่รู้กูงงมาก อ้อแกเหมือนลิฟแกมีปัญหา
ใช้อัคคีพญาหงส์
อุ้ยอัคคีพญาหงส์คิดถึงคน
เออคิดถึงคนนั้น
คิดถึงเจ้าอ้วนเลยอ่ะ
น่ากลัวมากเลย แต่กูแค่รู้สึกว่าแบบพลังขนาดเนี้ยมันไม่สามารถทำให้กูรู้แบบได้เลยว่าใครแบบจะเอาชนะพวกมึงได้อะไรเงี้ยแบบพวกมึงอะ
แยกกันหนี
แต่ว่าพอมันปูพลังมาเยอะกูว่าแบบศัตรูมันก็ต้องน่ากลัวระดับแบบ
เออใช่แต่กูแบบมันจะน่ากลัวมองใดมันจะ
อืม
มึงเปิดปากใช่ไหมมึงคือใคร มังกรลอยฟ้า
นี่เราได้ดูพลัง
เนี่ยกูถึงบอกประกบซ้ายขวาคืออะไรยังไม่เห็นเลย <laughs> นี่ ผู้หญิงอะอยากเห็นผู้หญิง สักนิดสักหน่อย
เปยเปย
น่ารักอะ
ตายซะเถอะ
เอ๊ะใครต้องพูดประโยคนี้
<laughs> ใช่ มองใด คนที่หล่อขนาดนี้
เขาเลื่อนเป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนแล้ว
สีเหลือง ของอาจารย์ เขาบอกว่าก็
โอ้
หนึ่งในตองอูนะอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิด
คิดถึงอาจารย์นี่ไงอาจารย์
เออนั่นแหละ มังกรไฟฟ้าเออนั่นแหละใช่
ผู้หญิงอ่ะจำอาจารย์ผู้หญิงได้ปะเออ
ทักษะที่สี่
แต่ไฟฟ้าจะไม่เป็นมิตรกับ
หัวมังกรสายฟ้า
พืชที่พระเอกเคยมีนะหญ้าแห่งสาบ
แต่สวยสวยมาก
สวย
skill สวยมาก ถูก
ศัตรูก็อาจจะเป็นแบบวิญญาณยุทธขี้ <laughs> วิญญาณยุทธสามอะไรเงี้ย สามอันทักษะในตัวเดียวจะสู้เออ
โคตรเท่
คนเนี้ย อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
ศิษย์พี่เจียงมีพลังปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวน
เขารอ5 วงอะจะเข้า อันเนี้ยเหมือนจะตาย
นี่นะ เฮ้ย
แต่พี่คนนั้นที่เป็นพญาเพลิงอะเขาจัดการไปห้านะอันนี้1 ต่อ 1เพื่อความไอ้นี่ไง เอ้ยสองคนนั้นสองคนนี้หนึ่งต่อหนึ่ง
โห
โอ้โห
ลูกเตะนานๆสุดเจ๋ง
นี่แน่ น้องก็น้องเถอะ
โอ้สวยอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็ตายอีกแล้วเห็นปะ กูเลยแบบนึกถึงอยู่ดีอ่ะ
ควบคุมแรงโน้มถ่วง
โอ้โห
แต่กระต่ายชนะเสือ
เฮ้ย
กูอยากจะแบบ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ช่วยบอกกูทีมึงวิญญาณยุทธเสือเด้อ มึงคือใครอ่ะ แล้วอาจารย์ไม่ออกมาเนี่ยกูงงกว่า
เหลือแค่เจ้า ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ
มาแล้วขอดูหน่อยมาเลย กี่วิญญาณยุทธใช้เลือดเว้ย ปีศาจ
เยอะ
คลั่งบอก แต่คนนี้ก็ยังไม่ใช้สุดนะ หมายถึงว่าฤทธิ์แกมันยังไม่น่าจะไปถึงแบบ5 6 7 8อะไรเงี้ย
เฮ้ย ผลดาวตกพญาหงส์
หรือแบบทดสอบ ไม่น่าใช่เว้ย ทำไมเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้คิดว่าตัวเองจะรอดวะ หรือว่าคิดตัวเองสู้
เขาอาจจะสู้เต็มที่แล้วมั้ง
1 2 3 4 6
ลืมจับเป็นซะนี่
เอ้า แล้วกูเลยไม่รู้เลย
ยายเด็กเสี่ยวเถานี่ นิสัยใจร้อนจริงๆ
ลอบทำร้ายนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กลางถนนตามกฎต้องถูกตัดสินโทษประหารแล้วอีกอย่าง
ใครนะ
นักฆ่าพวกนี้ลงมือโหดเหี้ยมนะถ้าพวกเสี่ยวเถาไปช้าก้าวเดียวเด็กสองคนนั้นจะมีอันตรายถึงชีวิตที่ฆ่าคนก็เพราะไม่มีทางเลือก
แล้ว
มาเซียวเถาได้รับอิทธิพลจากวิญญาณยุทธอัคคีพญาหงส์ถึงได้บ้าคลั่งขนาดนี้จากความเร็วในการฝึกฝนไม่เกิน3 ปีคงเลื่อนเป็น7วงแหวน
ฝีมือเสี่ยวเถาโดดเด่นจริงๆ แต่ที่ทำให้ข้าประหลาดใจกลับเป็นหัวหวีห้าวกับหวังตง
เมื่อเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งกว่ายังทำได้เช่นนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากจริงๆ โดยเฉพาะทักษะผสานวิญญาณยุทธน่าทึ่งยิ่งนัก พวกเขาอายุยังน้อย
อ๋อ ครูที่ไม่
ถ้าครั้งนี้ไปช่วยไม่ทันแล้วก็โรงเรียนของเราคงจะเสียหายหนักแน่
ครูเฝ้าดูอยู่
ถูกต้อง
ก็เลยไม่ลงมาช่วย
ถึงกับกล้ามารังแกกันถึงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เอาศพกลับไปโรงเรียน ไม่ว่าต้องทำยังไง ต้องสืบให้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
เออเนี่ย
บนตัวนักฆ่าพวกนั้น ไม่มีอะไรที่ใช้สาวถึงตัวพวกเขาได้ เห็นชัดว่าเป็นนักฆ่ารับจ้างอาชีพ จะมีความแค้นกับใครไหม
ความแค้นเหรอ
ความแค้นเหรอ
ไม่น่ามีมั้ง แต่เขา ก็เยอะไปหมดเลย
ไม่ เรากลับกันก่อนเถอะ
ไม่มีครับ
ส่วนเรื่องตรงนี้โรงเรียนจะส่งคนมาจัดการ
พวกเจ้าสองคนรอดตายมาได้
อ๋อโรงเรียนก็ยังไม่รู้แต่โรงเรียนบอกว่าถ้าใครเป็นคนจ้างนักฆ่าก็ถือว่าแบบทำผิดกฎคือสมมติกูเป็นคนจ้างกูก็ผิดกฎกูคนโดนประหาร
ควรกลับไปพักผ่อน รีบไปเถอะ
อุยเฮา
แต่ว่าก็โรงเรียนยังไม่รู้
ทำไมถึงไม่บอกว่าเป็นใต้หัวปินล่ะ เรื่องลอบฆ่าเมื่อวานน่าจะเป็นฝีมือเขานะ
ยังไม่มีหลักฐาน
สิพี่หมาบอกว่าในตัวของพวกนักฆ่านั้นไม่มีอะไรสาวถึงตัวเขาได้ แสดงว่าต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี โรงเรียนคงสืบไม่ถึงเขาแน่ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
กูคิดเหมือนกัน
อีกอย่างล่ะ
นี่แค้นนี้ข้าจะเป็นคนแก้แค้นเอง
อย่าหลบหลัง คนชั่วอย่าหลบหลังใต้กระโปรง
อืม
ไม่กูคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่แบบชอบหลบหลังนางเอก
อืม อืม
ห้องเรียน
เข้าเรียน
มีแต่ความ perfect นะเนี่ยแบบเนี้ย ไม่เห็นมีฝันเลย
แดงไป
สิพี่มา
สิพี่มา
ประกาศ
ผู้อีเฮาข้ารอตั้งนานเนี่ย ตามข้ามาเร็ว
สิพี่มามีอะไรอะ
ว่าอุ๋ยเฮามาเสี่ยวเถาจะไปไหนน่ะ
ว่าหวีเฮาไปทำอะไรให้นางโมโห
ไปไหนเนี่ย
ก็อยากรู้เหมือนกัน
อุ้ยเร็วจัง
โดนแน่เลย
เฮ้ย สิพี่จะพาข้าไปไหนเนี่ย
มาเสียวเถา
ไปแล้ว
เข้าไปสิ ไฟลุก
ยายคนนี้อีกแล้ว
พวกเราเป็นธาตุน้ำแข็ง ไฟกับน้ำแข็งเข้ากันไม่ได้ไอเด็กนี่ยังกล้ามายั่วโมโหพวกเรารังแก
ปิงปิงจ๋าที่ควบคุมร่างกายอุ๋ยเฮาไม่ได้1 ปีน้องปิงปิงสั่งสอนนางหน่อยสิ
คิดเหมือนกันเป๊ะ
อุ้ย
ยังเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างมั้ง ไฟมันทำลายตัวเขาเอง
ข้าทนไม่ไหวแล้วเจ้าช่วยข้าที
สิพี่มาท่านเป็นอะไร
เมื่อคืนข้าต่อสู้มากไปพญาหงส์เพลิงอสูรในกายข้าจึงปะทุขึ้นมา มีแต่เจ้าที่ช่วยข้าได้ เจ้าช่วยข้าได้ไหม
อุ๊ยน้องปิงปิงอย่าเพิ่งลงมือ
แล้วข้าต้องทำยังไง
ภาษาเหมือนนางเอกป่ะ
เฮ้ย สิพี่มาไม่ได้นะ
คืออะไร
แก้ผ้าแล้วไอ้นี่ป่ะ